โอ้ยมันคืองามแต่พี่น้องข่อยเบิ่งก็ดู เห็ดอีหยังนี่สีส้มเด้พี่น้องงามงามพุ่นน่ะดูมาเบิ่งลักษณะมันดู อืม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 อ่ะพลิกขึ้นเบิ่ง หงายขึ้นมาเลยเด้ โอ้นี่เห็นบ่ แน่นดีแท้นี่ โอ้นี่เห็นบ่ เห็ดอีหยังหนอ โอ้ยขอยละออนซ่อนเห็ดประเทศนอกมันคือสีงามแต่สีส้ม สีส้มสีอันเหลืองพะนะ มันกินได้บ่ล่ะที่นี่ ไปหาอีกแล้วเบิ่ง อันลังเทืออันในหนังสือข่อยมันก็บ่มีได้พี่น้องอันมันก็บ่มีสู่เห็ดแสดงว่ามันบ่ละเอียดสิได้หาซื้อหนังสือใหม่แหละ นี่นี่นี่เห็นบ่ เดี๋ยวป้าเอ็มก็สิมาเบิ่งดอกตี้นี่เห็ดอีหยังนอนนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งทางใต้มันนี่นี่ เออขึ้นแน่นดีแน่นดีดีเด้ อืมมันแน่นดีอยู่เด้พี่น้องอืม จะมาเห็ดอีหยัง อืม ดอกงามแน่นเอียดโลด มันบ่เกิดหลายคือเข้าเจ้าเนาะข่อยละย่างหาอัน เฮียนข่อยนี่บ่เกิดหลายว่ะพี่น้องอืม มีหม่องละหน่อยละหน่อยหรือว่าอัน อันฝนมันบ่พอบ่ งามได้เห็นบ่อืม สีงามพะโลก็เห็นหยังข่อยก็ถ่ายพี่น้องเห็นอะไรก็ถ่ายเนาะเฮาก็ทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อืม ข่อยว่าอันนี้มันอันผักออบแอบพี่น้องจะหูจักผักออบแอบบ่ ข่อยว่าผักออบแอบคักๆแล้วนี่ นี่นี่อันนี้อัน ยอดเขียงกับผักออบแอบมันสิอยู่นำกันนั่นล่ะพี่น้อง ข่อยถามอ้ายข่อยว่าอัน มันผักออบแอบบ่นี่เพิ่นว่าโอ๊ย มันเป็นจั่งใดสันมันสมบ่สันสมบ่สันข่อยข่อยหยิกซิมเบิ่งล่ะพี่น้องข่อยซิมเบิ่งสม มันก็สิแม่นอยู่ดอกอีออบแอบ ออบแอบเขาเจ้าสิอั่น แกงใส่ กบน้อย แกงใส่เห็ดมันก็แซ่บเนาะ อีหยังเพิ่นน่ะเสียอีหยังขึ้นอีกเพิ่นน่ะ นี่สมๆเออเห็นบ่เสียมันขึ้นหลายหลายอันอันอยู่น้ำดินเฮานะพี่น้องจักมันเสียเห็ดอีหยังล่ะวะ ขาวจันพานขึ้นบักหลายเนาะ แสดงว่ามันเตรียมตัวสิเห็ดสิเกิดบ่ อ้าวนี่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  เห็ดนางรมบัดนี้เห็นบ่ เป็นหยังคือก็ยังมาเกิดหน่อยเทละบานเอาตะเปาะแตะแตะ ว้ายดอกน้อยน้อยมันพี่น้องมึงดูล่ะอืมเห็นบ่ อืมขอนเก่ามันนี่แหละพี่น้องยิ่งยาวไปพูนเห็นบ่นี่ขอนนี่แหละที่ว่าบานเพอเวอร์พีเวนั่นพี่น้องอืม คอยกับเข้าป่าคือเก่าตัดต้นไม้บางที่ละพี่น้องเบิ่งห้อยเขาตัดต้นไม้ แปลนเม็นดินเป็นตอกระตดกระเต็ดอยู่พุ่น เฮาก็มามาพอเฮ็ดก็เลยอันจับกล่องมาถ่าย ตัดต้นไม้มื้อนี้ตัดได้สามสิบต้นพี่น้องมีแต่ต้นใหญ่ๆ พุ่นเป็นตอกระทดกระเทศอยู่พุ่นน่ะ พ่อใหญ่นี่ว่าป๊าดอีนายอันนี้ว่าสั่นก็สิว่าภาษาเฮาก็สิว่า มาตัดคักตัดแหน่ค่ะเถอะเนาะพี่น้องเจ้าสิไปเอาเอาไปเผาถ่านติ <laughs> ป๊าดข่อยก็ตัดโพดเด้พี่น้องอืม แบบว่าอัน อันเราจะเอาเอาเอาขอนนี้ไปได้ยังไงน่ะนะพี่น้องนี่ขอนนี่ เราจะเอาไปลงตรงนู้นเอาไปลงหม่องลุบๆเพิ่นบอกพี่น้องอืมพ่อใหญ่ว่าสิดันไปให้ข่อยอัน ติดชายแดนเขาอะนะพี่น้องบัดนี้ข่อยเก็บกินเห็ดให้มันเลี้ยงกลุ่มกันนะนะ แล้วตรงนี้น่ะเพิ่นสิเอารถแมคโครมาตำพี่น้องเออ อืม นี่เอาแมคโครมามาจก ข่อยว่า มันก็ต้องใช้เวลาล่ะพี่น้องถ้าเกิดวันไหนฝนตกเราก็ไม่ได้ทำมันก็ต้องเป็น ระยะเวลานานอยู่สามสี่ห้าเดือนนี่ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยข่อยต้องทำงานตลอดอยู่แล้วเบิ่งทรงแล้วเนี่ยข่อยต้องทำงานในป่า บ่ได้พักผ่อนดอกนี่พี่น้อง เบิ่งที่พี่น้องลงบ่พี่น้องพุ่นน่ะเดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นน่ะข่อยตัด ตะกี้เข้ามาบ่ได้แดดบ่มีแสงอรดมืดตึ๊บ เออตอนนั้นแม่นอยู่ตอนที่มันบ่มีใบมันก็โล่งอยู่แล้วพี่น้องบัดพอใบขึ้นโอ้โหมืดเดี๋ยวว่าเห็นหยังเลยน่ะ อืม มันก็เลย มันก็บ่ได้ขนไปง่ายๆแม่พี่น้องแม่แต่ถ้าสิว่าเฮาสิขนซอยกันกับพ่อใหญ่มันก็บ่ไหวพี่น้อง มันขอนที่แบบเหมือนยังไม่ผุแล้วก็ขอนที่พวกผุแล้วก็อีกมันก็ขนยากเราจะดันมันไปตรงโน้นน่ะเนาะ อืม อยู่มันลงไปอันนั้นอันหม่องบวกๆพี่นะพี่น้องแต่ว่าข่อยก็สิเฮ็ดเท่าที่ข่อยเฮ็ดได้ว่าข่อยตัดไปแล้วบัดนี้ข่อยกลับมาคิดเบิ่งว่า ปัญหามันอยู่ที่ไอ้ขอนไม้เก่าพวกนี้เนาะ เราก็แค่ย้ายขอนไม้เก่าลงไปตรงที่มัน ไอ้ไอ้ที่ลงลุบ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 นะพี่น้องอันไอ้ยุบยุบลงน่ะ แม่นบ่ บัดนี้มองนี่มันก็สิโล่งแม่นบ่พี่น้องข่อยสิบอกพ่อใหญ่แนวนั้นล่ะแก้ปัญหา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องตัดต้นไม้เพิ่มนะพี่น้องแม่นบ่ ข่อยสิคิดแนวนี้ ข่อยสิตัดอัน ตัดต้นไม้ไปพูน เขาบ่อยากตัดอีกแล้วข่อยก็จักสิจั่งใด นี่แหละข่อยสิวางแผนใหม่ว่าอั่น เฮาสิย้ายของหมู่นี้ไปได้จั่งใดนี่ มันบ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้องมันหนักต้นไม้นั่น อืม เพิ่นว่าเพิ่นลำพังฝรั่งเพิ่นก็สิบ่อยากเฮ็ดคือเฮาเด้เฮามันสมบูรณ์สมบัติอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพาข่อยเฮ็ดให้เฮ็ดนำข่อยข่อยเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ไหวดอกแต่ว่าถ้าเฮ็ดนำข่อยข่อยเฮ็ดอยู่พี่น้อง เออ ถ้าพาข่อยเฮ็ดสมบูรณ์สมบัติแบบว่า ข่อยก็เข้าใจอีกอย่างหนึ่งเราก็บ่ค่อยสบายเนาะพี่น้องเนาะเราก็เป็นโรคประจำตัวหลายอย่าง บัดนี้เราก็เฮ็ดงานนำเราก็บ่ไหวแล้วเฮ็ดงานมาเราก็เมื่อยแล้วเนาะพี่น้องสิมาให้เฒ่าแล้วสิให้มา อยู่มายกเราก็บ่ไหวอีกนั่นล่ะพี่น้องเราก็สิใช้แต่เงินแต่เฮาเนี่ยอยากไอ้ save เงินอยากอยากประหยัดซอยเราหั่นนะพี่น้อง อืมเบิ่งเนี่ย นี่ที่ละหกคักบ่ มันมันมันรกขยะเฉยๆหรอกพี่น้องขยะต้นไม้เนี่ยนะ ขยะขอนไม้แห้งอะนะพี่น้องนี่ปัญหามันอยู่ตรงนี้อยู่สิ แม่นเบิดนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ ทำไงล่ะทีเนี้ย แต่ว่าข่อยสิเฮ็ดให้เราเห็นว่า เวลาเฮาขนลงไปในหลุบๆพุ่น บัดนี้ตรงนี้มันก็สิแปลนเนาะพี่น้องเนาะ อะไรมันจะง่ายขึ้นเผื่อจะบอกพ่อใหญ่ว่าเออไม่ต้องมา ไม่ต้องตัดมันเพิ่มหรอกก็แค่เราขนไอ้พวกเศษนี้ลงไปสิบางสินะ อืม ก็สิบอกเราแนวนี้ล่ะ ว่างหันข่อยพ่อเฮ็ดหนวดอยู่หมองหันเด้ว่างหัน เฮ็ดหนวดอยู่สองสามก่ออยู่หันเบิ่งไปถ่ายให้เบิ่งก็ได้ ว่าสิถ่าให้มันหลายๆก่อน นี่เห็นบ่พี่น้องโอ้ยเห็ดหนวดเห็นบ่ นี่เห็ดหนวด นี่พี่น้องเห็ดหนวดนี่เห็นบ่นั่น แกงแซ่บคือกันพี่น้องเห็นบ่เห็ดหนวด เมื่อน่ะเอาไปแกงแล้วพี่น้อง เขาในป่าใหญ่พุ่นน่ะเอาไปแกงแล้ว ได้เห็ด ได้เห็ดหูหนูกำหนึ่งนี่แหละพี่น้องเสียไปแกง เสียไปแกงใส่หน่อไม้หั่นนะมันก็แซ่บ ใส่หน่อไม้ใส่เห็ด น้องล่มน้ำ นี่ว่าพุ่นน่ะเห็ดกวางงามคักเห็ดที่เฮาบ่สัน มันก็งามนั่นแหล้วแต่มันบ่เบียเด้อพี่น้องมันกินได้อยู่ป้าเอ็มบอก ก็ต้องท่าเบิ่งหั่นละว่าอัน ให้ขอนมันเน่ามันหยังเห็ดมันยังสิเกิดหลายคือป้าเอ็มว่าหั่นล่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ เห็ดอันนี้ข่อยก็บ่กินพี่น้องละเอาไปใส่ต้มมันต้มจืด แซ่บอยู่เด้ ต้มจืดพอพอกินได้อยู่หั่นนะมันมันหลายโพดไหม อืม พุ่นน่ะ ขาวจันพานอยู่หลายคักอันเห็ดอันนี้เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูขาวนี่พี่น้อง อืม นี่ให้เบิ่งนี่พี่น้องนี่ มันบ่เละได้พี่น้องแข็งกองดองอยู่นี่เห็นบ่นุ่มแต่ว่าหันแบบว่า เป็นไผเป็นมันอยู่หั่นนะแซ่บอยู่พี่น้องถ้าผู้ใดว่ามักหั่นนะ แกงใส่หน่อไม้นี่คักอยู่ พุ่นน่ะมันกระดอกงามงามเด้พี่น้องพุ่นน่ะ ทอแสงแดด สะอาดดีเด้พี่น้องเนาะ เขาดูสะอาดดีเขาดูสะอาดดีแต่ละ คอยก็ ว่าค่อยมากินต้มจืดนะมันก็เลย ไม่อยากจะกินเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะนะสวยอยู่ได้เห็นบ่ดอกเขานี่เห็นบ่ล่ะนั่นเห็นบ่ สวยดี ยังคือเห็ดสมองนี่แล้วเขาก็ย่านเบี้ยเขาก็บ่กินหลายคัก อืม เดือนที่แล้วพูดออกว่าเดือนที่มันเกิด พุ่นน่ะป้าเป็นกีบมันกีบอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง